สวัสดีครับอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับช่องหนุ่มหน้ามนคนเมืองขอนหรือหนุ่มหน้ามนพารวย Channel วันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือทางโครงการบอกดินที่ใครเข้าร่วมโครงการบอกดินเฟสสามนะครับในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับที่ปิดไปแล้วก็ตอนนี้ก็คือให้เช็คได้เรียบร้อยแล้วนะครับโดยเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 โครงการบอกดินนะครับ เข้าไปเช็คโดยใช้เลขที่บัตรประจำตัวประชาชนที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้นะครับก็กรอกเข้าไปนะครับพอกรอกเข้าไปแล้ว ฐาน ตอนนี้ก็คือเอาลงในส่วนของทางเว็บไซต์นะครับยังไม่ได้ประกาศ เป็นรายบุคคลนะครับที่จะมีการแจ้งไป ยังเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้วันที่ใช้สมาร์ทโฟนไป ทำการลงทะเบียนในเนื้อที่ของคุณนะครับนะก็ใครที่ได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ นะส่วนใครที่ เข้าไปเช็คแล้วนะครับแล้วก็บอกว่าอยู่ในพื้นที่ของรัฐอันนั้นท่านก็ ต้อง ทำใจนะครับทำใจนะเพราะว่าถ้าผลออกมาแบบนั้นเราไม่สามารถทำอะไรได้มากไปกว่าเราทำกินในที่ดินนะครับก็ขอ เป็นกำลังใจให้นะครับอย่าลืมนะครับเข้าไปเช็คกันได้แล้วนะครับจริงๆประกาศวันที่ยี่สิบเก้านะครับแต่ตอนนี้ไม่ต้องรอถึงยี่สิบเก้านะครับ นะก็ตอนนี้ก็เปิดแล้วนะครับทางเว็บโครงการบอกดินเปิดให้เช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของใครที่จะได้เดินสำรวจก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่บอกว่าที่ดินเป็นของรัฐนะครับก็ คุณต้องทำกินนะผมเน้นย้ำทำกินให้ได้มากที่สุดในพื้นที่เพราะว่า ก็เหมือนกับที่ดินของคุณเนี่ยเป็นของรัฐไม่ต้องไม่ต้องกลัวการที่จะถูกเวียนคืนนะครับหรือโดนขับไล่ออกจากที่ดินที่ทำกินที่ดินที่ดอนนะครับ นะโดยเฉพาะที่ภบทห้านะครับเพราะภบทห้า อย่าเพิ่งไปกลัวอย่าเพิ่งไปตื่นตระหนกตกใจนะครับมีเออมีเอสมี เอส เอส แจ้งมาหรือเข้าไปเช็คแล้วที่ดินของท่านไม่สามารถเข้าเดินสำรวจได้ที่ดินของท่านไม่สามารถออกเป็นโฉนดได้นะครับตรงนี้อย่าเพิ่งกังวลไปนะครับก็เคยทำอยู่ทำกินทำ ผลผลิตอะไรให้เต็มพื้นที่ท่านก็ยังสามารถ ทำไม่ได้เช่นเดิมนะครับวันนี้ผมก็มาให้กำลังใจ เอฟ ซี ของผมนะหลายๆท่านที่เช็คแล้ว กับใครเป็นที่ดินของรัฐนะครับแต่ ก็ขอแสดงความเสียใจที่ท่านไม่สามารถที่จะออกเป็นโฉนดได้ก็ต้องรอไปนะครับจนกว่าจะ รู้สึกว่าจะจะนานพอสมควรหรืออาจจะไม่มีนะครับเพราะว่า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถ้าผมจำไม่ผิดนะก็ เขาได้ล็อกไว้อย่างที่ผมเคยอธิบายไปในคลิปก่อนๆก็คือที่ดินของรัฐนะครับถ้าบอกว่าตกเป็นที่ดินของรัฐ ก็ ไม่สามารถออกเป็นโฉนดได้นะครับยกเว้นว่ามีการเข้าร่วมโครงการนู่นนี่นั่นนะครับแต่ก็ยังไม่ได้เปิดมาสักทีเดียวอ่ะ เดี๋ยวมีข่าวสารดีๆผมจะมาอัปเดตให้อีกนะครับในส่วนของการของโครงการบอกดินที่ขับเคลื่อนโดยกระทรวงมหาดไทยวันนี้ช่องหนุ่มหน้ามนคนเมืองขอนหรือหนุ่มหน้ามนพารวยชาแนลจะต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับจะมาอัปเดตให้ตลอดเวลาเลยนะครับ สวัสดีครับ